สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมเทรนเนอร์กบ วันนี้มาพบกับการทำหัวข้อการใช้ไข่ขาวในเครื่องดื่มค็อกเทล จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามดูกันเลยนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย สตรอเบอรี่สด เหล้าจิน น้ำเชื่อมโทรนี่กลิ่นสตรอเบอรี่ น้ำทับทิม น้ำเลมอน และไข่ขาวครับ ครับ จากนั้นเรามาเริ่มทำเมนูกันเลยครับ เราใช้ตัวสตรอเบอรี่สดนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ลูก แล้วแต่ขนาดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการบดนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำตัวสตรอเบอรี่ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะได้กลิ่นนะครับ ความ fresh ของตัวสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะใส่ส่วนผสมตัวอื่นลงมานะครับ เราก็จะใส่ตัวเหล้าจีนลงไปนะครับ น้ำเชื่อมโทรนี่กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ น้ำทับทิมนะครับ น้ำเลมอนนะครับ และสุดท้ายนะครับ ไข่ขาวนะฮะ จากนั้นนะครับเราจะใช้วิธีการ shake ที่เรียกว่า dry shake ก็คือการไม่ใส่น้ำแข็งลงไปในกระบอกเชคเกอร์นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ และเชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเทกรองนะครับ ในแก้วที่เราเตรียมไว้ครับ จากนั้นก็มาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูนี้ที่ชื่อว่า My Girl ครับ ครับสำหรับเมนูที่ชื่อว่า My Girl นะครับ เราใช้ไข่ขาวเพื่อที่จะสร้างสัมผัสนะครับและความนุ่มละมุนให้กับเครื่องดื่มนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วการใช้ไข่ขาวจะใช้ในเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวนะครับ ครับหากมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้กับทางบอนกาแฟทั่วประเทศทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขา หรือผ่านทาง Facebook BoncafeThailand หากสนใจสินค้าก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ สี่ ช่องทางนะครับ ทางเว็บไซต์บอนกาแฟ Shopee Lazada และ เจ ดี Central ครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝาก ดูคลิปใหม่ๆได้ที่ช่องทาง YouTube ของบอนกาแฟได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ